รอบนี้ เรามาเธอในโรงเรียนสุขาดี หนังสือเล่มพับยืดยาวอย่างสุดมา ทุกวันเขาเรียนเราตื่นเต้นไม่ซ่อนเร้นเพื่อนๆเอาเข้าออกสนุกอยู่ตลอดเวลา พี่ครูใจดีทุกคนมานำเสนอ ความรู้ความสามารถพร้อมให้กับเรา คิดสนานงดงาม เก่งสมองและการกีฬา ในโรงเรียนสุขาดี เราไม่ท้อใจหรอกเลย โรงเรียนสุขาดี เราจะดังทั่วประเทศ ที่ฝันสู่อนาคตอย่างมั่นใจ โรงเรียนสุขาดี เราจะดังทั่วประเทศ
สวัสดีครับ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภรดาพุทธาค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนบ้านชายทะเลบางกระเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาค่ะ กำลังจะขึ้นชั้นป.1 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบารมีแซ่เอียบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านชายทะเลบางกระเจ้า
วันนี้หนูดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า วันนี้หนูดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า หนูจะได้ใช้ห้องน้ำใหม่ เนื่องจากห้องน้ำเก่าของพวกหนู มีสภาพที่ทรุดโทรม และไม่น่าใช้ เพราะว่า มีน้ำทะเล เพราะว่าโรงเรียนของหนู อยู่ติดชายฝั่งทะเล และเวลาน้ำท่วม จะมีน้ำทะเลเข้ามาภายในห้องน้ำ ทำให้ความเค็มของน้ำทะเล กัดเซาะผนังห้องน้ำ และทำให้สีผนังห้องน้ำหลุดลอกออกมา จึงทำให้ดูสภาพทรุดโทรมและไม่น่าเข้าใช้ แต่วันนี้หนูขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง เพราะ ว่ามีโครงการที่ชื่อว่า สุขาดี มีสุข หรือ Happy Toilet มามอบห้องน้ำใหม่ให้แก่พวกหนู พวกหนูขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ หนูจะรักษาห้องน้ำใหม่นี้ไว้เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โรงเรียนสุขาดี